อ่ะวันนี้คุณครูมีกิจกรรมมาให้เด็กๆทำกัน อยากรู้ไหมคะว่าแม่ครูให้ทำอะไร อยากรู้ไหมคะ ใช่หรือเปล่า อ่ะก่อนที่เราจะมาเรียนรู้เรื่องทำกระทง คุณครูมีเพลงมาให้เด็กๆร้องกัน ใครร้องเพลงวันลอยกระทงได้บ้างคะ อ่า แล้วหลังจากที่เราร้องเพลงลอยกระทง คุณครูมีอีกกิจกรรมอีกหนึ่งอย่าง ให้เด็กๆทำนั่นก็คือคุณครูจะสอนให้เด็กๆประดิษฐ์กระทงกัน ไหนใครอยากทำบ้าง อ่าแต่ก่อนอื่นคุณครูมีเรื่องราววันลอยกระทงมาสอนเด็กๆก่อน ไหนใครเคยไปลอยกระทงบ้างคะ อ่าแล้ววันลอยกระทงเนี่ยเขาทำอะไรกันบ้าง ลอยกระทงแล้วอะไรอีกรำวง แล้วก็ปล่อยโคมลอย อ่ะแต่ละภาคของประเทศไทยเนี่ยประเทศไทยเรามีสี่ภาคแต่ละภาคเนี่ยเหนือกลางอีสานใต้เนี่ยจะมีประเพณีไม่เหมือนกัน อย่างบ้านเราบ้านเราเป็นภาคกลางอ่ะก็จะมีการลอยกระทงการปล่อยโคมลอยลอยกระทงกันเพื่ออะไรเด็กๆรู้ไหม รู้ไหมคะว่าลอยกระทงกันเพื่ออะไร เพื่อขอขมาพระแม่คงคา ที่มีให้น้ำเราใช้ให้น้ำเราดื่มให้ครูจะให้เด็กๆอ่านเพลงเนื้อเพลงรำวงวันลอยกระทงตามแม่ครูก่อนครูอ่านแล้วเด็กๆอ่านตามแม่ครูนะคะพูดตามแม่ครูนะคะก่อนที่แม่ครูจะให้รำวง วันเพ็ญเดือนสิบสอง ฟังโปรแกรมอ่านตามแม่ครู วันเพ็ญเดือนสิบสอง น้ำนองเต็มตลิ่ง ดังๆเราทั้งหลายชายหญิง สนุกกันจริง วันลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยลอยกระทง ลอยกระทงกันแล้ว ขอเชิญน้องแก้วออกมารำวง รำวงวันลอยกระทง รำวงวันลอยกระทง บุญจะส่ง ให้เราสุขใจ บุญจะส่ง ให้เราสุขใจรำวง อ่ะทำยังไงรำวงก็ทำกันยังไงไหนทำมืออย่างนี้สิตั้งวงอย่างนี้รำวงก็ทำกันอย่างนี้เลยสลับข้างนะอย่างนี้ซ้าย ขวา ซ้าย ขวา ได้ไหมคะ เวลาที่เราร้องเพลง นะเดี๋ยวแม่ครูจะให้เด็กๆยืนล้อมวงเป็นวงก่อนจะมาลำวงแม่ครูขอแนะนำวัสดุอุปกรณ์สำหรับทำกระทงก่อน อ่ะเรามาดูซิว่ามีอะไรกันบ้าง อ่ะอันนี้ใครรู้จักบ้างคะ อ่า อันนี้เขาเรียกว่าหยวกกล้วยได้มาจากต้นกล้วยนี่เห็นไหมคะวันนี้แม่ครูตัดมาเป็นรูปทรงอะไร ทรงกลมเก่งมากค่ะ Google ปรบมือให้ Google หน่อยเนี่ยทรงกลมแบบเนี้ยเขาเรียกว่าทรงกลมอ่า อ่าแล้วอันนี้อะไรคะ ใบตองสีอะไรคะลูก สีเขียวภาษาอังกฤษเรียกว่าสี กรีน อ่า